ว้าว มืดมากเลยพี่น้องโอ้โหบ้าน ทำไมมืดแต่ อันนี้มันแต่งฟอร์ดแบบว่า สไตล์ลุยนี่ว่ะแต่มันไม่ได้เอาไปลุยหรอกดูไปแล้วนี่ เฮ้ย เพื่อนเราเนี่ย สุดยอดจริงๆครับผมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเลยแต่ว่าเก่งนะครับ เก่งมากเลย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวนี่
เออ
เฮ้ย
อ้าวโทรศัพท์กูอยู่ไหน
สุดยอด เฮ้ยไฟมึงไม่ดับนี่เรื่องมันดับเอง
ยังไม่ปิดไง
อ๋อมันปิดเองนี่
เออปิดแล้ว
ไฟมึงไม่ปิดมึงไม่ดับรถแบตหมดเอง เฮ้ย
มันดับแล้ว
อ๋อมันเป็นอัตโนมัติเออทันสมัยชิบหายเลยว่ะ เฮ้ย
มาดามไงมาดาม
ไอ้จริงๆแม่งสุดยอดน่ะ เดี๋ยวให้มันเปิดไฟนะครับผมเพื่อนก็จะเปิดไฟ ว้าว แม่งสว่างใช่ไหมเนี่ยนี่คือรถของเจสุนะครับผม เจสุไม่คิดว่ามาอยู่ใกล้กันมากเลยนะ
ใส่เข้าไป นี่ใส่
ไม่คิดว่าจะอยู่ใกล้กันมากนะ
อะไร
เดินแค่300 เมตรก็ถึงแล้ว
เฮ้ยอาจารย์อาจารย์
โอ้ สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง
อาจารย์
นะครับ
เดี๋ยวมาเขา
เนี่ย
อยู่คนเดียวเหรอ
เดี๋ยววันหลังต้องพาเสียแจมกับเสียตอนมานะ
อยู่คนเดียว
เสี ยแจมกับเสียตอนอุ้ยนี่เขาโสดนะโสดนะนี่
รถฝนอะฝน
ไม่ เขาอยู่คนเดียวมานานแล้วนั่นเนี่ย
ไป
จะขึ้นคานแล้วนะมึงเนี่ย
มึงมาถอดข้างในเลยมึงมาถอดนี่เออถอด
ไม่เป็นไรหรอก รองเท้ามันเปี้ยนนะ ว้าวดูบ้านอันนี้ไฟ
ไปเอาบิกินี่มาดิจะใส่เล่นน้ำ
เปิดเลย ปลาตะเข้าตายหมด
ไม่ได้เลี้ยงปลา มีแต่
เอาอันนี้บ่อปลาบ่ออะไร
อ้าวกูไม่ได้ล็อกนะ
โอ้โหมีทีวีดูด้วย
โอ๊ยมึงใส่รองเท้าใส่ไหมมัน
แล้วก็เขามาเหยียบ
โอ้โห มีสระว่ายน้ำด้วยครับ เฮ้ย โอ้ยนะครับ
โอ้ย อยากได้บ้านอย่างนั้นเมื่อไหร่จะมีวาสนา
ไม่คิดว่าจะแบบ นะครับห่างไกลแบบ
วาสนาไม่ ได้แค่หลังคาสองแผ่น
มากนะครับไม่ได้เจอกันนาน
เล่นคืออะไรมึง
มาแล้ว
จำคนที่เมาในวันนั้นได้ไหม ฮะ
เฮียเอาแบบ Happy Birthday กูแบบน่าเกลียดมากมึง
แบบว่า เนี่ย
โอ้จานนี้หลายๆ
เขาโสดนะครับนี่เห็นไหม คนโสดอยู่แบบอยู่คนเดียวก็ใช้ชีวิตคนเดียว
กำลังหา ใครสักคนมาดูแลนะคะเนื่องจากบ้านใหญ่มาก
บ้านใหญ่มากนะ
เม็ดนี่นะพวกมึงไงคิดว่า
หาว่า
มันไม่ใช่หมาหน้าบ้าน
สวยนะสวย นี่เขาแบบ modify เยอะมาก นะฮะ
ห้องนี้รกอย่าหาดู
แล้วในบ้านเธอทำไม
ฮะ
กระท่อม
เออกระท่อมกระท่อมช่างวะ
ไอ้นั่นน่ะบ้านอยู่บ้านน้องไอ้นั่น
ห้องนี้ห้องเก็บของอย่าเข้าไอ้เนี่ยเดี๋ยว
ไหนอุ้ยดูอะ โอ้
นะเดี๋ยวเราจะอุ้ยมี
คนละเกตครับ ไหนไหนดูห้องหน่อย ไหนห้อง โอ้ห้องทำไมมันเยอะแท้เนี่ยไอ้
ทำไมห้องกว้างเหรอวะ
สุ
อันนี้ของนอน
โอ้โหห้อง
แล้วนั้นห้องมัน
ห้องนอน
อ่ะ
มึงดูไฟ
ว้าว โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดอีหลีว่ะ
วาสนาเรามีหรอ
อืม นี่แหละครับ
ไปก็พอแล้ว
นี่คนเอามาไกลมาก่อนนะครับ คนนี้เขาก็ลำบากมาก่อนนะครับผมนะฮะลำบากตั้งแต่ มีบ้านเป็นไม้เนาะใช่ไหม
เออ
บ้านหลังไม้น่ะ
ไม่
ที่ไปหา
บ้านยาย
เออบ้านยาย นี่ยังจำได้นะครับผม
มันปูนเลยล่ะ
แต่ไม้แอมไงแอมขางไง
ไอ้หน้าต่าง
แล้วตามจะเป็นไม้ตีตีตอกตอก
อันนั้นมันสมัยนั้น
อืมนะครับ
สมัยยังเรียนอยู่หาเงินยังไม่ได้เนาะใช่ไหม
มันเปิดได้ไหมวะ
นี่ครับตัวเล็กๆเอง ไม่ได้ตัวใหญ่เนี่ยเนี่ยเงาจะคนละชั้นกันเลย
ตัวแห้งๆเอง
เออตัวแห้งนิดเดียวเอง
พัดลมหนารักว่ะ
เออ บางที
เขาก็
ใจ
ขายของด้วยนะครับผมขายพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเออพวกเสื้อผ้าแบรนด์
น้ำนี่แม่วันดูห้องน้ำสิ
มึงลงบ้านอะไรหรอ
ฮะ
ห้องน้ำกว้างนึกว่า
โอ้โหอันนี้คือห้องน้ำนะครับ
ด้วย มีอ่างด้วย ขอลงอ่างมาด้วย
โอ้โห สุดยอดครับผมนี่มีหินด้วยเฮ้ยอันนี้อะไรวะ หินมาจากไหนนี่
น้ำไหลออกลงมาไง
อืม นี่ครับ อ่างกูชี่นะครับผม
อยู่นี่จะเดือนกว่าแล้วเพิ่งรู้
เอ้ยเพิ่งรู้นะว่ามันอยู่นี่อ่ะ ตายหาเลยบ่ไหวเลยครับ พี่น้อง โอ้ยคนเฮาเนาะ
บอกว่าชอบกระจกมากสารล่าสุดติดกระจกทุกที่
เออมึงชอบกระจกใช่ไหม
เออ
อืมครับ เดี๋ยววันหลังก็จะพาเสี่ยแจมมานะครับผมเยี่ยมเยือนเยี่ยมเยือนเพื่อนนะครับผมเหมือนเดิม
เยี่ยมเยี่ยม
กินทำไมอ่ะ
ฮะ
กินทำไม
อ้าวกินพวกคุณกลับอีกชัด
โสด โอ้ยมึงกระไดเนาะ
กูบอกว่าพ่อกูเพิ่งกลับ
เออ
พอเพิ่งกลับ
เออ พาพ่อมาอยู่ใช่ไหมล่าสุด พ่อก็มาใช่ไหม
เออเดินพา
พ่อจาก
2 เดือน
ในเตียง
อ๋อ
ก็มาขึ้นบ้านใหม่ไงดิ
อ๋อพิดิษพิวิทมาหมดเลย
เออมาหมดเลยพี่ดิพี่วิทย์มากูพาเที่ยวน่ะ
เหรอ
ระเบิดระเบิดหมดเลยมึงเลย
พาเที่ยวไหน
เที่ยวร้านเรามึงขึ้นที่ถ่ายมึงรู้อะมึงเอ้ยฝนตกอะเต้นกันยังแบบว่าเฮ้ยมันทำไม
มา
ไม่มีใครมาแต่แบบ
เฮ้ยนุ่มดีว่ะ
เรื่องขึ้นไปกับใคร
กูไปกับ
เนี่ย
กูไปกับเพื่อนกูอีกกาแฟเอออยู่หันทรายเพื่อน
กาแฟกาแฟ อ๋อเข้ามาอยู่นี่เหรอ
อืม
อืมเนี่ย
เรื่องฝรั่งนี่
อะไรนะ
อู้ทีวี โคตรใหญ่อ่ะ โอ้ใหญ่จริงอ่ะพี่
เออ
ซึ่งไม่หนังตอนนี้กลางคืน
น้องอันนี้กี่
หลังกลางคืนอยู่คนเดียวไม่ใช่
มันก็ล็อกแล้วเนาะ
เออกูล็อกปุ๊บเข่าของหนูปั๊บ
แบบเสียงแบบ
โอ้บ้านไม่ยันหยัง
ผีหลอกต้อง
โอ้หนุ่มครับพี่น้องเบิ้ง ผมรูปไปนี่คือ
สู้นอนด้วย
เดี๋ยวกูทีบ <laughs> เสียงกูยังกลัวอยู่ค่ะพูดเลือดพูดเลือนนี้
แม่ง
เสียงแบบเสียงชงเสียงวางจานอะไรเงี้ยเสียงก้องแก๊กก้องแก๊กอะไร
มานะฮะแล้วเราจะเปิดเพลงให้ฟังกันนะ
อันนี้คือ
เฮ้ยติด
YouTube ติดลิขสิทธิ์ ที่เธอเนาะอู้ทีวีใหญ่มากเลย อันนี้กี่นิ้วนี่สุ
เท่าไหร่วะ70 กว่าไหม70 กว่าแต่ใหญ่มากตอนแรกกูไม่คิดว่าใหญ่ขนาดนี้
จอนี่กี่บาท
แสนกว่าบาท
100,000แล้วครับผม <laughs> โคตรอะ100,000นะครับดูจนแบบว่า หูรับตาไม่เลยทีเดียวนะครับผม
อยากได้บ้านแบบนี้ไหมแม็ก
เดี๋ยวผมไป ฮะ
ให้เดียวผม
เดี๋ยวนี่ครับเดี๋ยวเราไปดู
เมียไปล้างจาน มีครบเลยนะลูก
อันนี้ มีครกอะไรพวกเนี้ย
เออ
เอาไปเปิดแล้ว
สุดยอดครับผมนะฮะก็
ฮะ
ครัว ห้องครัวนี่จะเป็น สีเครนแล้วกันนะครับผมเทาๆอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันไม่เข้าเลยนะ อ๋อเหรออ่ะดูหนังอ่ะ กระจกมันจะได้ไม่ต้องแยกกันสอง
นี่ครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ห้องอะไรนี่สุ
ห้องเสื้อผ้ากูเลย
ห้องเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้า
ก็ไม่รู้เลยเหรอ
อ๋อห้องนั้นนี่หว่าอันนี้ล่ะห้องนี้
ห้องน้ำ
อันนี้โต๊ะกินข้าวนะครับ
นั่งหัวโต
อันนี้คือซื้อมาให้หมานะครับโหใจดีมากเลยเจสุของเรานี่
มีสามห้องห้องน้ำอยู่ข้างในหมดเลย
แล้ววันที่
บ้านนี้คือกอไผ่
ไหนมีรูปเก่าๆไหมมีไหมมีรูปสมัยแต่ก่อนไหม
ฮะ ไม่มี
โคตรเฮี้ยอะ
เข้าไปดูได้ที่ Facebook
เข้าไปดูได้
สุพรรณีพันธมิน
สุพรรณีพันธวินนะครับผมสุพรรณีนี่เขาก็เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับชื่ออย่างนี้มาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยเนาะสุ
มา
เออ
พรรณี
นี่เดี๋ยว
พันธวินนะครับผมนะฮะ ชื่อเหมือนไอ้นั่นอะ
ชื่อดังเดิมตั้งแต่สมัยสุโขทัย
สุโขทัยนะครับผมชื่อแนนนี่ก็
ชื่อโคตรโบราณเลยเนาะสุพรรณีอ่ะ
เนี่ยโบราณกว่าอีนิดา
ดัง
สองพยางค์ไง
เฮ้ยอะไรนี่
ลำโพงน่าจะดังมากๆอ่ะ
ฮะ อันนี้เหรอ
ใส่บลูทูธน่ะ
เฮ้ยอันนี้เหรอ
เออ
เฮ้ยยี่ห้ออะไรนี่อ๋อของ LG นะครับน่า จะเป็นหมื่นแล้วกันนะ
เพลงอยู่นะ
ระดับหลักหมื่นแล้วกัน
ลืมเราว่าเท่าไหร่
ผมบอกเลยเนี่ยของ LG นะ
หนักมากเลยมึงยก
เบสน่าจะดังดีนะครับผม
มันเชื่อมต่อเข้าทีวีได้ด้วย
ตรงนี้ชอบกระจกว่ะมันกว้าง
กระจกใหญ่มากครับ
แค่
อันนี้มาอยู่นี่กี่ปีละ
กี่ปี อะไร สามย้ายมาตอนไหนวะ พฤษภามิถุนา
มาซื้อตรงนี้นะ
2-3 เดือน
3 เดือน
ตรงนี้นะ
3 เดือน
ย้ายเข้าอ่ะ3 เดือนแต่ซื้อตั้งแต่เป็นที่ดิน
กี่ ซื้อตั้งแต่เป็นที่ดินเขาเลย
ใช่
อ๋อทำคือสร้างของสร้างอะไรสั่งเองหมดเลย
เออมันสไตล์บ้านมันจะคล้ายๆกัน
แบบ อ๋อแต่ว่าสไตล์
เออแต่เราจะใส่ไฟอะไร
อ๋อแล้วแต่เขาจะทำแบบแนวที่แบบว่าบ้านหลังข้างหน้าใช่ไหม
เออบ้านตัวอย่างมันอยู่ข้างในนี่วะ
อ๋อ
แต่ว่ามันหน่อยกว่านี่มันซื้อประมาณ4-5 ล้าน
ไม่คิดเลยว่าจะแบบ มาใกล้กันขนาดนี้300 เมตรเอง
นี่
ไม่คิดว่าจะอยู่นี่
วิ่งกันมาเลยนะไอ้สัตว์ผ่านอะไรมา
อะไร
มัน วิ่งมากมันมาก
นี่นะฮะเพื่อนผมมาบ้าน
<laughs> เพื่อนผมมาป่ะจำไหมจำได้ไหมที่อาซิบหล่อไปวันน่ะไปกินเหล้าอ่ะ
เออโอ้ตกใจ
มันผีสิง
ผมบ้านพี่สิงห์
มันผีสิงอ่ะ
บ้านพี่สิงห์นะครับ ยังจำได้เลยไปกินเหล้ากับพวกสีแจมอ่ะ สายร้อนจีรีป่ะมันเนี่ยมา
พาสาวไปดู
บ่อยเลยเนาะ มึง
ตาแบบว่าสะพรึงมากแม่
โอ้รุดมาเลย
ไฟไหมพี่น้อง
ไปต่อนี่
ไฟนี่อันจักบาทนี่เป็นแสนบ่
มาจากไหนวะเมื่อกี้น่ะเซเว่น
แสน แสนสี่
เป็นแสน
แสนสี่
พี่น้องโอ้
140,000 ตัวหนึ่ง
นะครับ FC แถวบ้านนี้
นี่มึงแค่นี้ไอ้ม่านกดกัด
ถ้าเห็น สุพรรณีเนี่ย
อัตโนมัติอ่ะ
อืม
70,000เนี่ยแค่ล็อกเดียว
ก็ เห็นอยู่เมื่อก่อนสมัยเรียนครับผม
ไอ้ใส่ไฟแบบ
<coughs> เขาก็จะ ค่อนข้างจะยากจนนะครับผม
ใส่ไฟมาใส่ไฟเปลี่ยนสีได้แต่กูไม่รู้ว่ามันเปิดตรงไหนมันเปิดตรงไหนเพราะกูไม่ได้
นะฮะ อยู่บ้านไม้นะครับเก่าๆ
ซักน้ำ
จะเรียนถึงไหม
นะครับผม แล้วอยู่กับพี่น้องหลายคนมากนะครับผม
ไม่กล้าเลย
ทำไม
ญาติพี่น้องอะไรอยู่กันหลายคนมากบ้านหลังเดียวนะครับผมนะฮะ
ครับผม
ครับผมครับผมสัตว์เอ้ย เฮียชิบหายเลย
เมื่อเพื่อนกูมาบ้าน สภาพ
ดูสภาพอะแต่งตัวเหมือนควีนควีนนะครับนี่ควีนควีนทาสนามนะ
ไอ้หยาพูดมาพินิจเลย
สนามนะโอ้เหนื่อยดิ แน่จริง แน่นอน แน่นอนจริงๆเลย อู้ดูอะ ทีวีเป็นแสนนะฮะผมฮะแล้วมี Wi-Fi ด้วยเห็นไหม Wi-Fi
ถ่ายแล้วนี่นะ
Wi-Fi Wi-Fi
อะไรกล่อง หมุนไปตีกัน
สุดยอดครับผมอันนี้คือหน้าต่างไว้ดู
เหมือนแต่
ดึง
โหดเนาะ
ดึง ดึงยังไงเออดึงอะไรดึงอะไร
อ๋อ นี่ ห้อง
ก็ดึงอีกอ่ะ
อันนี้คืออ๋อ
มันเคยใช้แต่ผ้าม่านหน้าต่างแบบผ้า
แบบนี้แหละ
เออนะครับนี่เดี๋ยวเขาดึงให้ดูป๊าบเป็นยังไงล่ะนะครับมันก็จะเห็นวิวข้างนอกนะครับผม
เราตักขาเนี่ย
เนื้อที่เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
ฮะ
ถึง
ไม่รู้
มึงซื้อไงมึงไม่รู้
ไรไหม
กูลืมแล้วอะในกระดาษ
เรื่องเลย กูก็เหนื่อยดิ อ๋อ
หัวมึง
พื้นที่น่าจะไม่ถึงไร่
ฝนมันแรง
ไหน
ครึ่งไร่ไหม
ไม่รู้
ครึ่งไร่น่าจะได้
อ๋อปกติมันหีบอันนี้
นี่ครับ
กูยืดท่าเนี่ย้
จีสุโอ
ท่านี่กูไปทำ
โอ้ยไม่บอกไม่มีอะไร
แกแล้วไงไอ้เหี้ย
แก่แล้ว
เดี๋ยวไปถามใกล้ๆกันนะครับไปสัมภาษณ์กัน
เนี่ยต่างๆเขาเปิดเป็นปูนลายเฉาโอ้โหบางทีเลย
เสียงดัง
มาก
หรอ
ต้องเราจะกลับแล้วนะนี่
โอเคค่ะขอบคุณสำหรับ
อันนี้เราก็
การมา
มาดาม
เนี่ยนั่ง
ฮะ
กู้เงินมา
กู้เงิน
ถามก่อนมาดามมีไหม <laughs> มีตังค์ให้พวกมึงยืมไหม
ทุกวันนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะ
กู้ไปซื้อเสาไว้
อสังหาริมทรัพย์
เดี๋ยวขายอะไรนะ
ใช่
ขายเสื้อผ้าน่ะพวกไอชุดอะไรนะ ไลฟ์สดอะไลฟ์สดขายอะ
ออนไลน์
เออขายออนไลน์นะครับผมนี่คอยปังๆแล้วกัน
สาธุ
สาธุเนาะเอามายืมกันเอ้ยตอนนี้
ขอให้ย้อนกลับไป 10 เท่าพันเท่า
เนี่ยที่มาหาไม่ใช่แล้วมันจะมายืมตังค์
มากู้เงินไปซื้อเสาไว้ก่อน
เออซื้อเสาจากสี่ต้นนี่แหละ
เสา สาปัง
<laughs> ปังไหมบึ้มเลยแหละ
กว่าจะครบส่วนแม่งเอ้ยแก่ก่อน
สี่ต้น
ตอนนี้ยังไม่มีบ้านไงก็เอาเสาไว้ก่อน
กูเรื่อยๆเลย เนี่ย บรรยากาศ นี่ครับ เบิ่งเอา เนี่ยสนใจแต่ไฟเลยอยากไปติดไอ้พวกของงัวตะแอมนะของงัวบันตะแอมนะ
อยู่คนเดียวนะคะ
เรายังบ่แจ้งอยู่นะ เบิ่งโอ้ไฟวิบวับวิบวับ เป็นน้ำกล่องตัวนี้นี่มึง
ไป
เอาสิไปเลยได้นี่
อยากได้บ้านเขาก็สิ
เปิดประตูนี่มีฮอตรีโมท
อืม
รีโมทอยู่ไหนอ่ะ
นี่ค่ะอยู่ตรงโต๊ะกินข้าว
เออบอกเล่าดู นี่คนเขมรนะ
โต๊ะ
เขมรนะครับบ่แม่นเล่าบ่แม่นพวกฝรั่งเลยนี่
เออ
เขมรอีหลีเลยนี่
คอมเมนต์เท่ๆฮะ
<laughs> ฮะเขมรมาเอา
อะไรนะผมไม่ใช่คนเขมร
เออ
พูดดิ
ไม่กูพูดไม่เป็นเหี้ย
ไม่ใช่คนเขมร
กูตลกมากเลยตอนกูฟังอ่ะ
เอา
ทำไมกลางวันมึงเป็นเขมร
เนื้ออีนั่นอ่ะ
อะไรมันพูดไงกูพูดไม่เป็นอ่ะ
เอาแล้วพูด
มีอย่างงี้เขาในตู้เย็นเอา
ไม่มีมีแต่น้ำเปล่า
เอ้า อันนี้คือแดกอาหารทิพย์บ่ครับ
มีเบียร์
นะ นี่เป็นไงล่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
เบียร์ก็กินตัว มาบ้านพี่น้องจังเที่ยโอ้
ยังไม่ได้ซื้ออะไรกลับบ้านเลย
มันมีแต่พวกอันพวก
สั่งแต่แก้วกิน
โอ้หลายอย่างครับผม หลายอย่างครับมันก็เป็นพวกอาหารว่างนะครับผม
นี่ไงลูกชิ้นเนี่ย
ไอเบิกพลึงเบิกพลึงนะ
สู้อย่าบอกว่ามึงกินอันนี้เฮ้ย
เออ เอา
อ้าวแม่งปิดไฟเฉย
อันนี้ก็คือนี่แหละอาหารเขา
ปาด นี่อาหารเช้าซีเรียลนะครับแต่อันนี้ให้หมาใช่ไหม
อาหารเช้าซีรีส์ ให้หมา
เออเปิดข้างนอกด้วยจะได้ไปทัวร์ไอ้สระน้ำหน่อยสระน้ำอยากดูสระน้ำ
มีสระน้ำด้วย
ก็เสียสละเวลาจังหน่อยนึง
แต่ว่าบ้านเรามีคลองอยู่นะข้างหลัง
เจ
นี่ไง
เออบ้านเรามีของใหญ่กว่านี้อีกเออ
บ้านเรามีคลองอ่ะไหนดูหน่อย
ไหนดูดิ
ถีบมันลง หรือจะถีบเพื่อนลง
มัน
ไหน
ฝนมันตกอ่ะ
ไหน
นี่ครับ
อุ้ยได้บรรยากาศ
ออกมาโอ้โห อันนี้คือ
ยืนขึ้นบิกินี่หน่อยสิ
นี่
ยืนขึ้นบิกินี่จะลงแล้วนี่
โอ้ อืดหลืดอยู่นึกพยุน
ยุงมันเยอะ
ยุงเยอะนี่
เสียงเออเสียง
เออแบบดูประตูไว้ไม่ได้หรอ
โอ้อันนี้คือเปิดออกมาก็เจอเลยนะครับผมนะฮะห้องนอนนี่ ห้องนอนเปิดออกมาเป็นสระน้ำนะครับ
เออใช่
พี่น้อง
เราได้เห็นอีโซใช้ทำไทยมา
นี่ครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ได้เลี้ยงปลาไหมมีปลามีอะไรไหมไม่มี
เท่าไหร่เนี่ย
ลึกนะท่วมหัวมึงอะ
ฮะ
เอ้านี่
ท่วมหัวเลยเหรอ
ใช่
ประมาณ2 เมตรนะ
อันนี้มีน้ำขึ้นตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
เนี่ยที่มันตกมาน่ะ
เออ ไม่รู้เปิดตรงไหนหรอก
ไม่รู้เปิดตรงไหน กูเลยเหนื่อย
บอกว่ามาแต่วัน มันเลย
ไทยสองฝั่งแต่นี่นะเขาจะมาทาสีเยอะด้วยไอ้นี่มันอยู่เนาะ
เอา นี่นึกว่าเอาของมาตกแต่งที่ไหนก็นึกว่ากระป๋องสิ
ไม่เขาแบบมันรอยร้าวน่ะ
อ๋อ
มาส่อง
นี่ไง ลม ให้ช่างคนที่ไหนมาทำนี่
ฮะ
คนที่ไหน
ไหน
ช่างน่ะ
นี่แหละก็
ช่างดูแล
อันนี้คือมารีวิวบ้านเพื่อนนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆอันนี้ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะอยู่300 เมตรจริงๆนะพี่น้องเลยเบิ่งเอารถ
เดินรับ
นี่
ว้าว
ป่ามันอ่ะ
<laughs> อีหลีแบบมันไก่อีหลีดิ
ว้าว ตาตกใจ
<laughs> เอ้ยอีหลีมันไก่อีหลีดิ
อ้าวกูล็อกเหรอ
ผมก็นึกว่าเขาไปอันนั่นแหละครับ ไปคุยกระรากมะม่วงแล้ว
เดี๋ยวกูเปิดให้ทุกคน เพราะมันมีผ่าน
มีห้องไหนอีกห้องไหนอีกที่ว่ามันแบบเอ้ย นี่ใช่ไหมรีโมทอะไรอ่ะ
รีโมทไฟแต่มันต้องไปเปิดข้างในกูไม่รู้เปิดตรงไหน
เออ
เดี๋ยวมึงเขาทางนู้นดิ
เอ้าทำไมอ่ะอุ้ย
เหยียบบ่อยก่อนทางนู้น
<laughs> เดินตามกันอีกโอ้ยเสย กูเหนื่อยเด้ อันนี้เพื่อนเรียนด้วยกันตั้งแต่สมัยปไหนวะป
สมัยมันยังเยาว์วัยเนาะ
ไม่อนุบาลนี่ มึงมาอนุบาลหรือมาปวะปหนึ่ง
ปหนึ่ง
ผมมาอนุบาลสอง
กูมา
อันนี้อยู่ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอันนี้พวก
อันนี้ร่างเดิม
ร่างเดิมเลยครับ พวกไอ
อันนี้เจ้าถิ่น
เออ
เออเหนื่อยเลย นะครับ
เจ้าถิ่น
อันนี้ก็เป็นปีนะครับผมนะฮะ
เอาไว้ไว้ลูก
อันนี้อยู่คนเดียวนานอย่างนี้โสดนานอย่างนี้
อ๋อโสด3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีมีตันเบิดเลยฮะกลัวเลยตันเบิดเลยเนาะ
เอออยากได้ขึ้นแล้ว
<laughs> อยากใหญ่ขึ้นแล้ว
เออ
บ่เป็น คนฝรั่งเลยนี่ แต่ว่าเป็นคนเขมรนะ
แต่หน้าตา
แต่ว่า
เหมือนเนตตี้มากเลยเนาะ
เอ้ยหน้าตาคือเนตตี้นะเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งดีๆ
เนาะ
นัตตี้
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเอารถเด้อ <laughs> อู้คุย ละลังไงว้าย ว้ายสนับครูนะ
พอจะ
<laughs> พาจับ
อ่ะแยกได้
แยกย้ายนะครับ เดี๋ยวจะได้กลับบ้านกับสองเฮาแล้วนะครับ
ครับเพราะว่าเนื่องจากง่วงนอนแล้ว
จะได้เห็น เออนี่เขานอนเร็วนะ ผู้ใดมาหาก็นัดตั้งแต่2 โมงเช้านะครับ หลังเที่ยงไปก็คือนอนเลยครับ ผมนอนเร็วดี นะครับผมนะฮะ
คุณทำบาป
โอ้ยยังเลย
แบบเหมือนคนไม่เคยมีอนาคตอะ
ก็คือก็นั่นนะครับเขาอยู่แบบชีวิตพอเพียงมากเลยนี่
ฝากอนาคตไม่ค่อยได้นะ
พอเพียง
<laughs> พอเพียง
ดูบ้านมันก่อนพอเพียงไหมดูบ้านมันเป็น10
มี บ้าน
ล้าน
บ้านราคา10 ล้านนี่บ่เป็นธรรมดานะพี่น้อง เพื่อนไม่คิดว่าเพื่อนนี่ มันใกล้จริงๆเนี่ย แล้วบังเอิญมากเลยนะอยู่ใกล้ๆกันนี่
ทุกวันนี้ใครคิดคนเอามันมาตั้ง
นะครับ
ไม่ใช่มันอยู่ข้างนอก
อันนี้
เนี่ยอันนี้เขานั่งไว้นั่งข้างนอกแต่ว่าเขาทาสีก็เลยย้ายมาข้างใน
วันหลังเราก็จะได้มาสายแปะแปะอะไรเงี้ยสายแปะหรือ
สายเป็ด
ไม่มีตังกินข้าวก็มาขออะไรเงี้ยแบบขอข้าวอะไรเงี้ยนะ ข้าวก้นหม้ออย่างเงี้ยนะ ว้าสนอกครุนนะ
ไหวเยสเลย
ว้าเยสเดเดีย เยสเดเดีย
นี่เด้อ
โอ้ยเหนื่อยเจอนะครับนี่ เหนื่อยนะครับจานเจิญแม่งไม่ต้องล้างอะคือ
ไม่ต้องล้าง
เก็บอย่างเดียวใช่ไหม
แดกเสร็จแดกเสร็จวางอย่างเดียวมัน
อ๋อ แดกเสร็จ
เอง
นี่อ๋อ
เครื่องล้าง
เครื่องล้างอัตโนมัติอีก ว้าอัตโนมัตินะ
มือนี่แหละ
นะครับ เมื่อก่อนนี้เรียนด้วยกันนี่ค่อนข้างจะดื้อนะคนนี้นะผมบอกเลย
มาไหน
แต่ชีวิตช่วงนี้ปังมากปังปังนะครับ ปังนี่ ขายของจนแบบว่า
โอ้
ไม่ได้หลับได้นอน
แบบไม่ค่อยได้หลับได้นอน
ไม่ได้หลับได้นอนนะ
ค่าของหนักมากค่ะ
หนักมากเลย
รวยมหาศาล
โอ้รวยมหาศาลเลยเนี่ย
เหลือแต่เนื้อคู่
แปะด้วยนะ ขอแปะด้วยนะ
เนี่ย เราก็ต้องมาแปะนะ ไม่ได้นะ
แปะคืออะไรวะ
อู้สายแปะนะ โอ้
แปะอะไร
สายแอมแปะนะมึงรู้จักนี่
อ๋อ
แอมแปะนะเออ บางวันเราไม่มีข้าวกินมากินนี่ได้เลย เปิดบ้านเลยเดี๋ยวจะมากินข้าวนี่
เป็นบ้านนี้
มาปิดบ้านนี้เนาะ
ถามว่ากูมีข้าวกินไหม
สั่งแต่แก๊บ
แต่พวกแบบสเต็ก
กูเหนื่อยดิ
เออ
สเต็กก็ต้องไปกินร้านหนึ่งกินบ้านได้
นี่เน่
ดูหน้าตาเลยทำเป็นไหมเป็นเออกูจะไงอยู่
พวกแซนด์วิชอะไรเงี้ย
หนูจะบอกอันนี้กระเลนของเขามั่วเนาะไม่เกี่ยวใช่ไหม ลุกขึ้นดีๆดูไปนั่งอะไรของเขาน่ะ กูเลยเหนื่อยดิ
อยากอะไรคะ
เหนื่อยใจกับชีวิตดิ กูเลยเหนื่อย
กูเหนื่อยพวกมึงสองคนเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะกลับ
นี่เป็นไง
แล้ว
เหนื่อยเพื่อนไล่ครับผมเป็นไงล่ะ
จะกลับ
นี่
แม่งง่วงนอนนะ
นี่เพื่อนง่วงนอนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะครับ กูจะกลับ10 กว่ารอบแล้วกูยังไม่ได้กลับเลยเนี่ย
มาบอกจะกลับบ้าน
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกเนี่ยเราของฝากไม่ใช่หรอก
อาบน้ำด้วยนะ
ไกลนะมาไกลยากนะ
วะ
อาหารหมา
ของฝากน่ะไม่มีนี่
กูจะซื้อให้หมาเหรอ
มันต้องมีของฝากแล้ว
มึงอะมาเยี่ยมกูมึงอะต้อง
เออ
มีของฝากหมา
นะครับผมนะ
ก็พวกกูไม่มีอะไรไง
บ้าน
กูถามว่ามันใส่แปะ
เดี๋ยวเอ้ยมึงเปิดไอ้นี่เออไหนไหนดูของไอ้ที่ว่าขายของเลยดิ
ให้ใส่
อันนี้ใช่ไหม
ใส่โชว์
ใส่ชุด
อุ้ย
ที่หนึ่ง
ถ้าใครอยากเปิดวาร์ปแล้วเม้นมาเลย เปิดวาร์ปคนนี้สวยนะ เซ็กซี่มากเลยคนเนี้ยบอกเลย นี่เป็นไงล่ะ
ค่ะทุกคนที่หนึ่งมาเลยนะใครอยากรวยแล้วมาทางนี้นะคะแบบ
ใครอยากรวย
มากมาซื้อเสื้อผ้ารวยเลยค่ะ
ถ้าคนซื้อมึงไปแม่งโคตรจนนะไอ้เหี้ยเขาก็ลงทุนกับของมึงหมดอ่ะ
อันนี้มันต้องลอยมันยังไม่ได้ลอยนะมันดูไม่ออกว่าเป็นชุดอะไรอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้ทำ
วิลงทุนเยอะนะ ลงทุนมหาศาลนะ
เนาะ
กว่าจะได้ขนาดนี้มันไม่ใช่ธรรมดา
ลงทุนหนักลูกตามันไปแล้ว
เอาก็คนก็
ตาเลยนะเขาเรียกว่าตาเลยนะ
มันจะนอนฮะ
มันเปลือ
มันปรือนะ ดูห้องเขา อุ้ยห้องอันนี้เหรอไลฟ์สดเหรอ
เขามีอ่านมา
ห้องนี้อู้ ของเยอะมากเลยครับ พี่น้อง ของเยอะมากเลยครับ ดู อู้มีทีวีด้วยเฮ้ย มีทีวีด้วยเนี่ย
ห้องน้ำไหมเนี่ย
แม่งเอ้ยเอ้ยมีไอ้นี่มึงไปตรงไหนมึงก็จะขี่เยี่ยๆของเขาเลย
ไม่ได้เปิด
นี่
นี่ครับ สุดยอดนะ เอ้าผมบอกตรงว่าเขายากจนมากเมื่อก่อนนะ แต่ทุกวันนี้ปังมากเลย
ทำไมอ่ะแล้วทุกวันนี้ปัง
ปังเนี่ย ปังบึ้มอะไรอย่างเงี้ย
ปังปังปังเราหลุดปัง
<laughs> นี่ห้องน้ำ
ปังปังมาดูกัน
เอ้ามึงไม่ขี่นี่ไหนบอกปวดขี่
อะไร
เว้ยร้อนเอ้ย
พอแล้วมั้ง
เว้ยชิบหายเออพอแล้วจะได้ไปแล้วเนี่ย กูง่วงนอนแล้วทำงานหนึ่งทั้งวันเลยวันนี้เอ้ยทำไมขากล่องมันใหญ่แถววันนี้
เออทำไง
ดีเลยล่ะ
เออ300โอ้300กว่าบาทเอง
ใน Shopee นี่
เออ
จริงอ่ะ
เออดูแข็งแรงมาก
เออ ส่งไปทางเฟซด้วยนะเดี๋ยวจะซื้อ
ซื้อชอบอะไรที่แข็งแรง
อุ้ยแข็งแรงแข็งแรงเฮ้ยประตูเปิดไงนี่
ไม่ทำงานไม่ได้
ประตูน่ะ มันจะได้ไปแล้ว โอ้แล้วรถไม่เอาเข้าบ้านเข้าช่องนี่
เออว่าจอไว้นั่น
เฮ้ยแม่งโหดว่ะ
เขาทาสีอยู่
แม่งโหดว่ะ
จอดตากแดดแม่ง อันนี้ใช่ไหม
เฮ้ยดูมอไซค์ดิรีวิวมอไซค์ก่อนอันนี้มอไซค์รุ่นอะไรนะสุ
มึงก็อ่านเลยนะ
โอ้โหมึงคิดว่ากูอ่านภาษาอังกฤษออกไหมไอ้เหี้ยป.6
ไม่รู้ค่ะอ่านว่าอะไร
โอ้รุ่นอะไรดอก
ADV
ฮะ ADV อะไรสักอย่างเออนะฮะ
เออกูไม่รู้ชื่อยี่ห้อมัน
อันนี้รุ่นอะไรนี่ Honda อะไรนี่
Honda C 150อะไรไม่รู้ อะไรวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันมันเรียกว่าอะไรนะ
อยู่คนเดียวเนาะ
กระจก กระจกมันไม่เราอะเนี่ยมันต้องให้ช่างเขา
อ๋อ มันคลอส
เออให้ช่างเขาหมุน
อ๋อนี่ก็จะกลับแล้วนะฮะ
เมื่อก่อนขับอะไรนะเอ็ม
ไป ขับเอ็มนะฮะ
จาก M มาเปลี่ยนเป็นอันนี้อันนี้กูโหลดต่ำนะไม่งั้นแบบขาอยู่เนี่ย
พัฒนาการไง
ขาไม่ถึง
ถอยไม่ได้อะยากมากแต่อันนี้มันต่ำแล้ว
อ๋อ อ๋อ เนี่ยนะ
นี่
อู้ดูอะ สุดยอดอะไรปวดขี้นี่
ไม่
ว่านี่จะปวดตะขี้อย่างนี้จับท้องถ้าจับท้องกูรู้เลยว่ามึงปวดขี้
ไม่ใช่
ไปเปิดประตูไหนรีโมทไหนรีโมทไหนกดรีโมทดิเอารีโมท เจสุเปิดรีโมทให้เรานี่เป็นไงเลยพี่น้องผมไม่เคยเห็นนะ โอ้มันอะไรอลังการขนาดนี้ครับพี่น้องโอ้ เดี๋ยววันหลังจะได้พาเสี่ยแจมกับเสี่ยตอนนะครับผมมาเยี่ยมเยียนกันแล้วนะครับผม
แจมแก๊สซิ่งเขาไปรุ่นจอยใด
แจมแก๊สซิ่งกับวัยรุ่นจอยใดนะครับผม
เจ้าของ
เจอนะ
<laughs> ไม่ก็ไม่รู้จักไอ้วัยรุ่นจอยใดบ่ก็ไอ้ตอนนั่นแหละเอามันชื่อไอ้วัยรุ่นจอยใดนะฮะ
อ๋อไม่รู้จักอะไร มันเจอมือนี่
เออ หัวจอยมือหัวจอยได้ฮะอะไรเอ้ย นะฮะเดี๋ยวก็ฝากติดตามแม็ค คันเร่งจมนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามเราอยู่นะครับก็ฝากติดตามสุพรรณีพันธวินนะครับผม
เออขอทางตระกูลเลยแม่ด้วย
เออ อย่าเจียม
อุ้ย
ดูกันแต่โอ้กูเหนื่อยดิกูกลับก่อนนะอุ้ยดู
โอเค
ฟอร์ดนะครับผม
เออมันเก่ง
โอ้ทำไมมืดแท้ ไปแล้วไปแล้ว โอเค
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า